ไปเลยแล้วกันแบบทีเผลอ ยืนยัน มา ถ้างั้นจะเริ่มอัญเชิญแล้วนะ buff เข้ามา เขียวมาหนึ่งมาสองมาสามมาสี่ไฮวิสาดด้วยสองคนเฮ้ยไฮวิสาดสามคน เฮ้ยไฮวิสาดโอ้มาทองทอง สวัสดีท่านผู้ชมทุกทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับสู่ช่องนักรักไรและวันนี้คุณอยู่ในเกม Ragnarok The Lost Memory Hymn of the Valkyrie วันนี้นะครับผมได้รับโอกาสนะครับโอ้โหสุดพิเศษนะครับได้มาลองเล่นก่อนใครต้องบอกเลยว่าเอาเรื่องสุดๆนะครับสำหรับวันนี้ผมจะพาทุกๆคนนะครับมารู้จักกับเกม Ragnarok The Lost Memory ครับผมอ่าผมบอกเลยว่าแค่ชื่อก็รู้แล้วนะครับเขาเน้นไปทางเนื้อเรื่องนะครับการเล่าเรื่องแบบ Cinematic แยดเข้นะฟังกระเท่แล้วนะครับผมเราจะได้รู้เรื่องตัวละครนะครับเหมือนกับเราเล่นไปดูหนังไปดูอนิเมะไปเลยอ่าซึ่งระบบของเกมเนี่ยมีหลากหลายอย่างที่น่าสนใจมากนะครับเราเนี่ยผมจะอธิบายคร่าวๆก่อนเลยนะครับเราเนี่ยครับจะได้คุมตัวละครในเกมผ่านเนื้อเรื่องแล้วเป็นฉากพอต่อสู้กันเนี่ยฉากแอคชั่นมันมากครับเราจะได้สะสมกระบวนท่านะครับสะสมอ่าเขาเรียกว่าการ์ดการต่อสู้นะครับมันจะแบ่งเป็นสองประเภทเดี๋ยวผมให้ดูเลยแล้วกันนะครับพูดแล้วก็ไหลยาวเลยแล้วกันครับกำลังมันตัวละครที่เราจะได้ควบคุมเนี่ยมันจะมี class level skill นะครับเราสามารถอัปเกรดได้โดยการใช้ขวดนะครับที่เราทำ quest drop กิจกรรมมานะครับแต่ละตัวจะมีอุปกรณ์ของสวมใส่ที่แตกต่างกันครับเราสามารถที่จะเอาไปตีบวกนะครับกับพ่อค้าเนาะหรือว่าเอาไป craft อาวุธดีๆสีอื่นๆมาใส่ให้ได้นะครับผมอ่า นี่ก็คือแร่ที่เราไปฟาร์มมาหรือ drop ตาม quest มาซึ่งนะครับผมตัวละครเนี่ยมันจะตีแบบโจมตีปกตินะครับอันนั้นคือ stat ของตัวละครที่โจมตีไปแต่ความสนุกของมันเนี่ยคือการ์ดของตัวละครครับเราจะมีสำรับการ์ดอยู่นั่นหมายความว่าการ์ดของเราเนี่ยจะมีทั้ง Active และ Passive ไม่งงนะครับ skill สั่งใช้งานเองและ skill ติดตัวครับอย่างเช่นผมสุ่มได้การ์ด Abyss Abyss นะครับผมก็คือม้าดำนั่นเองนะครับผมการ์ด King of Abyss นะครับการ์ดม้าดำเนี่ยเขาบอกว่าความสามารถของมันคือนะครับความเสียหายที่พันธมิตรนะครับทำทั้งหมดนะครับแก่เป้าหมายบอสเพิ่มขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์ นะโอ้เอฟเฟกต์แบบเราไม่ต้องจำใหม่เลยอ่ะคือเอฟเฟกต์มันเหมือนเลยนะครับและความเสียหายที่ได้รับจะลดลงก็คือการ์ดที่เอาไว้ใส่ passive เวลาบอสนะครับแต่ทางกลับกันคือมดเนี่ยเขาจะมีสัญลักษณ์แบบนี้แปลว่าอะไรครับมดเนี่ยฮิวฟื้นฟูเลือดหกร้อยแก่พันธมิตรในขอบเขตอยากเห็น action การต่อสู้หรือยังนะครับต่อมา นะครับผมอ่าอันนี้คือการ์ดการ์ดฮิวใช่ไหมครับการ์ดพลังโจมตีอันที่เช่นทำให้ศัตรูในขอบเขตติดสถานะ poison และสร้าง damage แบบเวทก็คือสาบพิษนั่นเองสาบพิษใส่นั่นเองอ่ามีอะไรอีกบ้าง Lunatic buff เกราะให้กับทีมของเราเลยนะครับเดี๋ยวกดดูความสามารถเขาบอกว่าพันธมิตรในขอบเขตที่มี เอช พี ต่ำที่สุดจะได้รับโล่หกร้อยห้าวิโล่กับเลือดต่างกันนะครับเลือดก็คือ max เลือดเต็มแล้วเหมือนเลือดเราเต็มอยู่เราใช้การ์ดมนต์ดำไม่เกิดอะไรขึ้นแต่ถ้าเลือดเราเต็มอยู่เราใช้การ์ด Lunatic เลือดเราจากหกร้อยกลายเป็น พันสองร้อย อ่าประมาณนี้นะครับอยากดู action เลยใช่ไหมเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าครับว่าเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับผมซึ่งผมบอกเลยนะครับตั้งแต่ผมเล่นมานะไม่รู้สึกเบื่อเลยต้องบอกด้วยว่าตัวละครเนี่ยจะทำให้แบบเราเนี่ยเข้าไปถึงตัวละครรู้ประวัติความเป็นมาตอนแรกนะครับเราเราก็จะไปเจอคนอื่นเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆเมื่อกี้เห็นคลาสไฮวิหรือยังครับซึ่งอ่ามันจะมีหลากหลายคลาสที่จะชวนเข้าปาร์ตี้มาได้นะครับก็เหมือนตัวล่าสุดที่ผมชวนมาก็เป็นอ่าโจรโจรนะครับก็ thief thief นี่แหละ thief นี่แหละแต่ผมยังเล่นไปไม่ถึงขั้นเปลี่ยนคลาสเปลี่ยนอะไรนะอ่ะนี่เนื้อเรื่องของเขาไปไหนนะ รีบเข้าไปกันเถอะอ่าแล้วก็การฆ่าบอสเนี่ยได้ item พิเศษด้วยนะครับอ่านี่เราสังเกตเราสังเกตได้เห็นไหมครับนี่นี่นี่ดูเลือดนะครับเห็นไหมเรามาลงมาดันแล้วอย่างที่ผมบอกครับอันนี้ก็คือเราใช้ skill ทำ damage ธาตุปกติห้า หกร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แก่ศัตรูโดยรอบอันนี้คือผมไปฟาร์มเวลมาชุดใหญ่แล้วนะมันทำให้พวกผมเนี่ยค่อนข้างที่จะเก่งมากๆอันนี้คือ stun หมู่นะ stun หมู่ดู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  แป้ง stun หนึ่งจุดห้า วิเออแล้ว Lunatic buff เกาะโอ้โหคือแม่งคือ action มันอะสนุกมากเลยเว้ยแล้วก็ถ้าเราจะ auto เนี่ย ผมบอกเลยว่า auto ก็ได้แต่ว่า auto คุณเนี่ยมันจะไม่เก่งเท่าเอ้ยโล่เท่าหน่อยเลือดคือเราต้องถนอมเลือดด้วยครับเพราะว่ามันจะเป็นเหมือนเกมเนื้อเรื่องที่แบบเราอะต้องเดินกลับไปเมืองเพื่อที่จะเติมเลือดหรือในอนาคตเนี่ยเราจะต้องมีแคมป์มีอะไรเพื่อที่จะ regen เลือดเราถ้าเราจะเดินทางไปในดันที่ไกลขึ้นเรื่อยๆเราต้อง save เลือดเราได้เรื่อยๆไปจนถึงดันสุดท้ายอารมณ์ประมาณนั้นมาเข้ามิติรอยแยกนี่ดูพีทอย่างเท่ มาครับรอยแยกมิติเวลาเนี่ยเห็นปะเหมือนเราดูหนังเลยนะคือทุกๆอย่างเนี่ยมัน แบบมันมันมันให้เราเล่นอ่ะเป็นเนื้อเรื่องนะครับเราจะรู้จักกับตัวละครพื้นหลังของตัวละครหลายๆตัวนะครับที่เราไม่เคยรู้จักนะครับผม อ่า มาโอ้โหไม่เคยเห็นข้างหลังมาเลยเมื่อกี้ตอนมันหลังคู่ไม่รู้ด้วยซ้ำ มันมองมาทางนี้แล้ว แถมสายตาก็ไม่ประสงค์ดีสักเท่าไหร่ เอาวะคำรามแล้วภาษาไทยนี่คือแปลมาครบนะครับแปลมาครบอ่าแต่ต้องบอกไว้ด้วยนะครับว่าตอนนี้เซิร์ฟเวอร์ที่ผมเล่นอยู่เนี่ยคือเป็นเซิร์ฟ test นะครับผมที่อ่าโอ้ต้องขอบคุณทีมงานที่ชวนผมมามา ได้มาสัมผัสประสบการณ์ก่อนใครนะครับแต่ผมบอกเลยว่าถ้าเปิดจริงเนี่ยเต็มแบบเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์แน่นอนมา let's go ลุยกันเลย โอ้โห boss fight เฉยอะไรกันครับเนี่ยเราจะสู้ได้ยังไงมีแค่สามตัวละคร โอ้โหอย่างที่กดเกาะก่อนเลย buff เกาะให้กับเลือดตัวที่ต่ำสุดฮิวสองเออ max เลือดมันเลยเกาะมาแล้วเห็นปะแล้วก็ทำการ burst natural ใส่เลือดครึ่งหลอดเลือดครึ่งหลอดแล้วยังไงแล้วยังไงซอยมาเฮ้ยเหมือนบอสมันไล่อะไรไม่รู้โอ้โห stun หมู่เดี๋ยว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 พันธมิตรของเราในขอบเขต เอาไม่รู้แหละ buff ไปก่อนแล้วกันอ่านไม่ออก ใส่แล้วครับใส่แล้วครับดู damage ดู damage ขึ้นอย่างรัวขึ้นอย่างรัวขึ้นอย่างรัว buff golem ไปอีกสักหนึ่งทีได้รับ damage น้อยลง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จริงๆเราควร buff ใบนี้ตอนบอสมันไล่ damage หนักๆมาใส่เรานะครับจะทำให้เราเนี่ยลดเลือดลงได้เยอะเลยโอ้โหนี่มึง เอ็ม วี พี จริงๆเหรอวะเนี่ยชนะแล้วอันนี้ร่างแรกหรืออะไรเนี่ย โอเคครับผมได้เศษ mana บอสมาแล้วก็หินมาอีกหนึ่งด้วยนะครับชนะ สู้อีกครั้งหรือเปล่าอ๋อ ผมเดานะว่าตรงนี้คือ dungeon ครับ dungeon แรกคือ dungeon ที่ให้เราฝึกในอนาคตเนี่ยผมว่านะครับอ่า dungeon เนี่ยมีเยอะแน่นอนมีเยอะแน่นอนคือผมว่าเนี่ยน่าจะเปิด dungeon แรกแล้วเราก็ต้องสะสมของเอาไปทำนู่นทำนี่ทำนั่นความสามารถของข้าอย่างนั้นเหรอโอ้แล้วตัวละครของเราเนี่ยสามารถพัฒนาไปได้เยอะด้วยนะครับโอเคครับแล้วการจะกลับเมืองนะครับหรืออะไรอย่างเงี้ยเราสังเกต map นะเห็นไหมตรงนี้จะมี map บอกเลเวลอยู่นะครับถ้าเราจะ auto เนี่ยเราต้องเก่งกว่า map อย่างเช่นตอนนี้ผมเลเวลสิบเอ็ดนะครับ map เลเวลแปดอย่างเงี้ยผม auto ได้แต่ถ้าผมเลเวลเท่ากันยับผมเคยลองแล้วยับหมาเลยนะครับเราสามารถกดคาฟ้ามาตรงเนี้ยคือสิ่งอำนวยความสะดวกของเราหมดก็เหมือนเราเรียกใช้คาฟ้าใน map นั่นแหละนะครับอันนี้คือ warp กลับฐานครับก็คือเราจะกลับไปเติมเลือดอ่าเราเสร็จ quest ใหญ่แล้วเราก็จะกลับไปเติมเลือดแต่ story หลักๆเนี่ยหลังๆเนี่ยมันน่าจะใหญ่กว่านี้เห็นปะเลือดตัวละครทุกตัวถูกรีนะครับเราจะเดินเองก็ได้แต่อันนี้คือคาฟ้า card shop ครับผมไป let's go ไปเปิดกาชากันสักหน่อยหาการ์ดดีๆมาเสริมทัพให้กับทีมของเราหน่อยครับจะได้ทำให้เราเนี่ยผ่านได้ง่ายๆนะครับผมแต่ quest บอกให้เรากลับไปที่คาฟ้าเราไม่ต้องสนใจครับเลยเถอะมา สุ่มการ์ดนะครับเรามีสุ่มการ์ดฟรีอยู่หนึ่งใบไปเลยแล้วกันแบบทีเผลอ ยืนยัน มา ถ้างั้นจะเริ่มอัญเชิญแล้วนะเอาเลยครับ เออระดับความแรงเขามีเขามี action ด้วยนะถ้าสองตัวละครเนี่ยช่วยกันไล่เนี่ยอาจจะกากแต่ถ้ามีมาอีกนะจะดีกว่านี้โอเครู้เรื่องอันนี้ก็คือการ์ดกากๆแต่ถ้าการ์ดที่ดีๆเนี่ยผมเคยเปิดได้เหมือนอาบิดบอนน่ะ อ่าไอ้ม้าดำอ่ะมันจะมีแบบนักเวทหลายๆคนมาช่วยกันไล่เวทเว้ยแล้วการ์ดใบนั้นมันจะเลมากเอาละได้ปีโกปีโก้มาเขาบอกว่ายินดีด้วยคุณได้ปีโกปีโก้ เอช พี สูงสุดของพันธมิตรทั้งหมดเพิ่มขึ้นสามร้อยนะครับเพราะฉะนั้นการ์ดใบนี้เป็น passive แน่นอนโอเคสุ่มต่อไปอีกสักกันหนึ่งใบไป let's go ไปเลยแบบทีเผลอ โชว์ให้เขาดู นักเวทสองคนมันไม่พออัญเชิญการ์ดมันการ์ดกากเพิ่มอีกมาอีกมาอีกสองมาอีกสี่ โอเคกูรู้เรื่องละถ้าอย่างนี้น่าจะเกลือ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำไมมันนานอ่ะอย่าบอกนะว่า มาอีกเปล่า อุ้ยมันไล่นานจังวะ โอเคมันให้เราเก่งตูดรอครับแม่งไล่เท่านี้แหละมาดูกัน ที่ได้รับคืองูเขียวนะครับซ้ำแต่เราไม่ต้องห่วงนะการ์ดที่เราได้ซ้ำมานะครับ อาทิเช่นงูเขียวใบนี้ทำ damage poison นะครับสามวิไม่ต้องกลัวเราสามารถเอาไป up ขั้นการ์ดเดิมของเราได้นะครับผมไม่ต้องห่วงว่าจะเสียเปล่านะสุ่มต่อไปอีกสักหนึ่งใบจัดไปเลยแล้วกัน ขอให้แบบท่านผู้ชมได้เห็นหน่อยได้ป่าวะแบบมากันหลายๆคนนะเออ แบบการ์ดบอส drop อะ สองอีกแล้วนี่จริงๆมันจะมายืนตรงนี้ด้วยหลายคนเลยครับแปลกๆแปลกๆเอาอยู่โอ้ถ้าสองคนเอาอยู่อย่างนี้ก็คือเรียบร้อยเกลือ เกลือแล้วครับเกลือละเรียบร้อยเกลือละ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 เฮ้ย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 มาอีกสองยังไงเอาไม่อยู่เอาไปละ โอ้โอ้ฝาแล้วอ่าโอเคเอาอยู่ยกนิ้วอย่างนี้ก็คือจบครับอันนี้คือการ์ด rare ธรรมดาแต่มันจะมี action เพิ่มขึ้นเยอะกว่านี้อีกนะครับถ้าเป็นการ์ดที่ rare กว่านี้นะครับอันนี้คือกรอบม่วง โบ๊ะเข้ามา Orc Warrior ครับผม เอฟเฟกของ Orc Warrior นะครับก็คือปริมาณความเสียหายของ critical นะครับของพันธมิตรทั้งหมดเพิ่มขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์ โอเคมาดูกันหน่อยครับว่ามีอะไรเพิ่มเติมขึ้นบ้างโอเคครับ passive card นะครับปิโกปิโก้มาหนึ่งใบเพิ่มเลือดแล้วก็ Orc เพิ่ม cri เนี่ย นี่เราบวก stat แล้วนะทีมเราเก่งขึ้นมาแล้วทีมเราเก่งขึ้นมาแล้วนะครับ เนี่ยผมชอบนะแบบเนี้ยเออนะครับยังมีระบบอีกหลายอย่างนะครับอาทิเช่นกาชาปองเดี๋ยวผมพาไปดูนะครับผมพาไปดูนี่กาชาปอง Adventure Pub นะครับ Adventure Pub หมายถึงว่าอะไรเราจะสามารถไปรับ quest รายวันจากที่นั่นได้เว้ยอ่ะเดี๋ยวผมพาไปดูโอเคครับผมและสถานที่นี้คือสถานที่ที่เราจะได้รับ quest รายวันนะครับสามารถที่จะอ่าเหมือนเมื่อกี้ผมไปเปิดกาชามาใช่ไหมนี่ครับเราก็จะแลกโทเค็นเจ้าตัวนี้ขอเรียกว่า token Adventure นะครับเราจะสามารถเอาไปแลกของรางวัลต่างๆมาได้แล้วก็ อี เอ็กซ์ พี ด้วยนะครับนี่เราก็สามารถที่จะรับ quest ประจำวันได้เพิ่มนี่เคลียร์แล้วนะครับกาชาปองอ่าแลกเปลี่ยนเซนนีหนึ่งครั้งไหมตีของบวกไหมครับของไหมท้าทายไหมโอ้โหระบบมันเยอะจริงๆนะครับผมอยากจะแบบให้ทุกคนมาลองเนาะเออนะครับถ้าสนใจนะครับลิงก์ดาวน์โหลดอยู่ใต้คลิปวิดีโอนะตอนนี้เลยนะครับผมปะเดี๋ยวผมพาไปดูกาชาอาวุธกันซะหน่อยดีกว่านะครับอ่ะไปกาชาปองอาวุธมากาชาปองอาวุธครับนี่เราได้ฟรีมาหนึ่งใบจากการทำ quest กดไปเลยละกันโชว์ให้พี่ๆเข้าไปแต่ว่ากาชาปองอาวุธเนี่ยมีโอกาสที่จะได้เศษตัวละครด้วยนะครับเอาไปอัพดาวให้กับตัวละครของเรารอสักครู่เสือขาวกำลังยกน้ำหนัก อ่ะเสร็จแล้วยัง เอาหน่อย ลุยเฮ้ยเปิดประตู ปึ๊บยังไงครับยังไงครับโดเกบีโยกเยก ยังไงครับจังหวะนี้วิ่งวนกันแล้วใครจะเป็นคนออกมาตรงกลางใครเป็นคนออกมาตรงกลางโอ้เย้าหยอกเย้าหยอกโอ้โหตัวนี้ออกมาน่าจะกากเฮ้ยโอ้แล้วสลับตัวโอ้เนี่ยผมชอบตรงเนี้ยคือมันแบบเย้าหยอกเย้าหยอกนึกออกไหมว่าจะออกชิ้นไหนดีอะไรอย่างเงี้ยโอ้ได้เศษชิ้นส่วนของอาชีพอะไรเนี่ยเซน่าเซน่านะครับไม่รู้อาชีพอะไรอันนี้คือเศษชิ้นส่วนตัวละครนะเราสามารถเอามาปลดได้พรกิฟเฟนอะไรมีเยอะแยะมากมายนะครับหรือว่าเราจะได้ ตัวสวมใส่ของอุปกรณ์มาเลยนะครับตัวสวมใส่ของอุปกรณ์มาเลยโอเคมาเดี๋ยวเราไปทำเรื่องของเราให้เสร็จกันดีกว่านะครับผมมี point เหลืออยู่เดี๋ยวเราไปสุ่มกาชากันอีกสักนิดมา สุ่มแบบสิบใบอยากเห็นไหมว่าพ่อมดออกมาเยอะๆเป็นยังไงสุ่มแบบสิบใบไปครับผมขออนุญาตสิบใบโชว์ไปเลย ให้มันรู้กันไปเลยถ้างั้นจะเริ่มอัญเชิญแล้วนะ พ่อมด มาแล้วสองตัวชายหญิง ลายเวท คาถาอาคม บักเข้ามาเขียวมาหนึ่งมาสองมาสามมาสี่ไฮวิสาดด้วยสองคนเฮ้ยไฮวิสาดสามคน เฮ้ยไฮวิสาดโอ้มาทองทองนี่กูจะดีใจทำไมเติมเทสไอ้ทองทอง โอ้ดวงผมนี่มันเอาไม่อยู่จริงๆครับราชาราชาตู้เลดการบอสไหมเนี่ยเผลอๆ โอ้ กดใบแรกอ่าซีนอก ใบที่สอง โอเคอันนี้ passive skill หมดเลยเอ้ยอันนี้ passive skill อันนี้ skill damage เดี๋ยวเราไปดูกันว่าดีหรือไม่ดีขอดูเลยแล้วกัน เขาบอกว่าซีนอกเนี่ยสร้างนะครับ poison แต่ว่าสองร้อยสองวิอันนู้นหนึ่งร้อยสามวินะครับโอเค ต่อไปเป็น ค่าไล่ห้ามันต้องดูค่าไล่ด้วยนะเพราะการ์ดของเราเนี่ยมันจะมีค่าไล่อยู่ด้วยบางทีเราใส่แบบซัวๆเอา damage อย่างเดียวก็ไม่ได้ ต่อมาครับไข่มดนะไข่มดเขาบอกว่าค่า ซี พี สูงสุดเพิ่มขึ้นหนึ่งและ เอช พี สูงสุดของพันธมิตรเพิ่มขึ้นหนึ่งร้อยห้าสิบ passive แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ โบะเขาให้ซอมบี้ครับผมส่วนมากจะเพิ่มเลือดอ่าปริมาณการฟื้นฟู สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อไป โปลิงการ์ดเขินๆไป luck เพิ่มหนึ่งทั้งทีมและ โอ้ย alarm ครับผม alarm alarm มาว่า alarm cooldown ของ skill ของพันธมิตรในขอบเขตจะลดลง สี่จุดห้า วิโอ้โห ผมว่าใบเนี้ยน่าจะแพงน่าจะหายากอยู่ครับ alarm ไล่ห้าทำให้ skill cooldown ลด ถือว่าค่อนข้างดีต่อไปโอ้ ไอซีด มาอีกหนึ่งครับผมความเร็วในการไล่ของอาชีพสายโจมตีเวทเพิ่มขึ้น เก้าสิบเก้า เป็นระยะเวลา สี่ วิและ INT เพิ่มขึ้น หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไล่ไวไล่แรง โอ้อันนี้อันนี้ดีก่อนที่เราจะ boost damage หรืออะไรอย่างเงี้ยเราเรา buff ให้กับตัวเวทได้ Scorpion Scorpion บอกว่านะครับผม armor ของพันธมิตรทั้งหมดนะครับ สองจุดห้า ต่อมา เอ่อเมนความเสียหายแก่เป้าหมายกลุ่มของอ่ะผมจำไม่ได้แล้วอันนี้คืออะไรแล้วแมลงใช่ไหมไอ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 เนี้ยก็คือแมลงจำพวกพวกแมลงอ่ะนะครับผมและความเสียหายลดลงได้รับลดลงและตีแรงขึ้นต่อไป โอ้ เชีย เอ็ม วี พี การ์ดปะเนี่ย ไม่ใช่ สร้าง damage นะครับผมแบบ natural ก็คือแบบปกตินะครับ หนึ่งพันแปดร้อย แก่ศัตรูในขอบเขตที่มีพลังโจมตีสูงสุดและทำให้ติดสถานะ stun ด้วยไอ้โหอันนี้โคตรดีครับใบนี้แม่งดีจัดไล่สามโฟกัสเป้าเดี่ยวแรงสุดๆติด stun ด้วยได้ โอเค Goblin Archer ซ้ำใบนี้ซ้ำโอเค ยังเหลืออีกสามใบครับขออนุญาตเป่าให้หมดไปเลยแล้วกัน เก่งนานหน่อยนะ เมื่อกี้ไฮวิมาโคตรเท่เลยครับแต่ไฮวิมาสามตัวแสดงว่าถ้าเป็นสีทองอ่ะไฮวิต้องมาเมื่อกี้ไฮไฮวิมาสามตัวการ์ดทองสามใบ อันนี้เขียว มาไหมอ๋อข้ามเลยแล้วกัน เฮ้ย อ่าก็คือถ้ามันเป็นแสงปุ๊บแล้วก็คือจบแล้วครับ จบแล้วอันนั้นคือจบแล้วบีโกบีโก้สามสุ่มอีกครับผมไป เอาละเฮ้ยเฮ้ยโอ้ไม่คนเดียวเองอ๋อคนเดียวไม่พอ มาอีกฟ้า มาอีก อย่ายกมืออย่าเพิ่งยกมือโอเครู้เรื่อง เป็น โอ้อันนี้คือสีฟ้านะครับผมโคโค่ โคโค่ก็บอกว่าลดเวลาฟื้นฟู ซี พี ลง ศูนย์จุดหนึ่งห้า ต่อไป สุดท้ายครับ เอาเลย หนักๆเอาไฮวิมาเยอะๆโอ้เป็นเมดสองตัวครับเกลือแน่นอน คือเมื่อกี้มีมีวิมีมีวิคนหนึ่งด้วยครับ อันนี้เมดสองตัวผมชอบนะเว้ยผมสุ่มแบบนี้ลุ้นดีครับลุ้นดี ลุ้นดีเอาอยู่ไหมเอาอยู่ไหมเมดสองตัวถ้าเอาอยู่กูไปพักผ่อนแล้วนะโอ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยไฮวิมาอีกสองอุ้ยอุ้ยตะอุ้ยจ้ะ อ้าวเอาอยู่เลยเสือกเอาอยู่เฉย น่าจะเอาเรื่องอยู่ใบนี้อ่าฟิโอล่าความเสียหายต่อประเภทปลา สี่เปอร์เซ็นต์ แล้วโดนจากปลาและเบาลงอีก สองเปอร์เซ็นต์ นะครับอันนี้เหมาะสำหรับไซล่าบอสลงดันพิเศษลงดันที่เฉพาะทางเลยนะครับจะช่วยได้เยอะมากนี่นะครับผมคือการ์ดที่เราได้มาหลายใบมากๆเลยดูดิอันนี้คือเราจะสามารถเอามา adapt deck ของเราได้แล้วทีนี้เราเราจะเก่งเก่งแบบอีกแบบหนึ่งแล้วเราจะเก่งตามสไตล์ของเราแบบสู้เฉพาะทางลด cooldown อะไรมันก็มันก็จะเริ่มแบบอันนี้คือผมไม่ได้เติมสักบาทนะคือมันแล้วก็ point มันคือเนื้อเรื่องล้วนๆนะครับเล่นแค่ quest มาจนถึงเลเวลสิบสามเออผมผมรู้สึกว่าแบบเวลาผ่านไปไวมากเอาละครับผมอะไรถ้าเพื่อนๆที่สนใจนะครับผมมีลิงก์ลงทะเบียนล่วงหน้านะครับเพื่อรับของรางวัลผ่านเว็บไซต์นะครับอยู่ข้างล่างนี้เลยนะโอ้โหมา ลุยกันเยอะๆนะครับผมสำหรับสาวก Ragnarok เนี่ยพลาดไม่ได้เลยนะครับผมโอเคครับผมสำหรับคลิปวันนี้ลากันไปก่อนครับผมสวัสดีครับ